สวัสดีครับ มาพบกับ ISUZU D-MAX สองจุดห้า เกียร์ออโต้ Highlander นะ สี่ประตูยกสูง ปี สองพันสิบสาม คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะฟรีดาวน์ครับผ่อนอยู่มัน เจ็ดพัน ครับ แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ด เจ็ดพันห้าร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ขับสองนะฮะ ภายในก็สวยๆเลยครับ แอร์แบ็กคู่นะฮะ เบาะเป็นเบาะผ้าระบบเบรก ABS เดิมๆฮะ สภาพพร้อมใช้งาน คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อยนนทบุรีเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะฮะ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ